สวัสดีค่ะ สำหรับลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการสาธิตวิธีการทำผลิตภัณฑ์ถ่านอัดแท่งสมุนไพรนะคะ ซึ่ง เอ่อจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีกิจกรรมการเรียนการสอนในสองรายวิชาด้วยกันนะคะ ก็คือรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งจะอยู่ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับพลังงานความร้อนของวัสดุ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือจะเป็นวิชาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรนะคะ การใช้พลังงานทดแทนจากพืช ชีวมวลนะคะ ทีนี้ วิธีการ ทำถ่านอัดแท่งสมุนไพรนะคะ จะมีอยู่สองขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือเราจะต้องทำการผสมน้ำแป้ง ซึ่งเป็นตัวประสานให้ ถ่านผงถ่านที่เราต้องการที่จะขึ้นรูปประสานกันได้ดี โดยวิธีการผสมน้ำแป้งนะคะ ลำดับที่หนึ่งคือ เราจะตวงแป้งมันนะคะ เป็นแป้งมันสำปะหลัง เป็นยี่ห้ออะไรหรือเกรดอะไรก็ได้ นะคะ จำนวน ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นน้ำเปล่า นะคะ จำนวน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นำสองสัดส่วนอัตราส่วนนี้นะคะ มาผสมให้เข้ากันในภาชนะนะคะ ขั้นตอนการผสม น้ำประสานของถ่านอัดแท่ง โดยนำน้ำจำนวน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เทลงในภาชนะค่ะ หลังจากนั้น เทแป้งมันสำปะหลังที่เตรียมไว้ ลงไปผสมในภาชนะเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ช้อนคนให้ผสมกัน จากนั้นเมื่ออุณหภูมิเหมาะสมแล้วนะคะ ให้นำน้ำแป้งที่เราเตรียมไว้เทลงในภาชนะเลยค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำแป้งจะสุกนะคะ เราสังเกตวิธีการก็คือ อย่าให้น้ำแป้งเป็นวุ้นนะคะ ถ้าน้ำแป้งเป็นวุ้นคือ มันจะ เอ่อเป็นเป็นตัวที่ประสานกันไม่ดีทำให้ ถ่านอัดแท่ง เกาะกันเป็นก้อน มากเกินไปนะคะ มันจะไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเราต้องคนแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ น้ำแป้งได้ที่และเหมาะสมแล้วนะคะ เราก็นำน้ำแป้งมาเทลงในผงถ่านที่เราเตรียมไว้ พร้อมกับ ตัวเตยหอมที่เราตากแห้งไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับตัวผงถ่าน แล้วก็ให้กับถ่านอัดแท่ง ที่มีกลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ หลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ทดสอบการเกาะตัวโดยการใช้มือบีบอัดตัวผงถ่านที่เราผสมแล้ว เมื่อผงถ่านที่ผสมแล้วเกาะตัวกันเสร็จเป็นการประสานที่เหมาะสมแล้ว เราก็นำตัวถ่านที่ได้ไปขึ้นรูปได้เลยค่ะ